Taking effective fire! Almost came to a sticky end!
UAV on station.
Requesting recon flyover.
Copy that. UAV online.
Fire here.
Exiting the AO. Helo ready to deploy.
Murk that tosser! Loading! Requesting air support!
Hostile UAV in the area.
Stun incoming! Oh, cheeky bastard! Throwing Semtex! Switching mags! Move!
X-ray spotted.
Bloody hell!
UAV ready to deploy.
Loading!
UAV
That'll teach you to... Changing mag!
Watch helo standing by.
Changing mags! Requesting close air.
UAV is bingo fuel.
Vandal 3-1 inbound. Weapons hot.
Under fire! Reloading!
Secure the
Taking effective fire! Changing mags!
UAV ready for tasking.
Reloading!
เล่นเพลินจนเวลตันไปแล้ว โอเคนะ quest แรกก็คือ ยิง50ตัวนะผม โอ้ย50ตัวเหรอปกติมัน40ตัวนะ คิว50ตัวนะผมสำหรับปืนนี้นะ ISO 45หรือ ISO 45จะปลด quest นี้ได้ก็เวล2ก่อนนะแล้วก็ไปยิง50ตัว quest ที่3 quest ที่2นะผม ปลด quest นี้ตอนเวล9นะ ยิง40ตัวโดยการ ADS ADS คือการยกเล็งของกดที่ขวานั่นแหละ quest ที่3ปลดตอนเวล13ของผมก็คือ Point Blank โอ้โห Point Blank 30ตัวโอ้โห quest ยิงระยะประชิดผมระยะเผาขนนะที่ตัวคุณชนศัตรูอะแล้วก็ยิงมันนะผม จะขึ้น Point Blank 1นะ30ตัวโอ้โหโคตร quest แม่งโคตร นั่นแหละครับผม แล้ว quest ที่3เป็น ยิงจากด้านหลัง20ตัวหนึ่งยิงข้างหลังศัตรูหันหลังให้คุณค่อยไปยิงมัน โอเคนะ พอปลดครบ quest พอปลด quest ครบ4 quest ครับผมก็จะปลดล็อก quest gold ขึ้นมานะเห็นปะ quest gold ก็คือฆ่า3ตัวโดยไม่ตาย10ครั้งนะผม แค่นั้นเองแค่10ครั้งก็จะได้โกมานะผม fucking easy you know สุดมา
Changing mags!
Locating the next hard.
Murk that tosser!
โอเค จบตุยเย่แล้วมั้งมึง
Ready for tasking. Copy that. UAV online and orbiting the AO.
ปีกเดสัตว์ เฮ้ย
UAV is bingo fuel. RTB Confirming next hard point. Stand by. Our UAV is in the area. Friendly UAV on station.
ทีม ว้าว วางในฟังดีอย่างนั้นระเบิดเนี่ย มึงสั่งจาก Shopee มาหรือไงวะไอ้เหี้ยโคตรเยอะเลย
Trophy system out.
Point relocated. Secure the target.
Throwing Semtex! Changing mag! I'm hit!
Our counter UAV is hostile counter UAV overhead.
Changing mags!
พ่อมึงไงเราชิวไอ้สัตว์ โอ้กระสุนหมด โอ้โหแล้วดูมัน <laughs> คุยมาเป็นพวงเลยเฮีย
Requesting recon flyover. Loaded!
That UAV online.
Take a seat, you
โอ้ยเฮ้ยแล้วมึงไม่ไปเกิดตรงอื่นวะมันไปเกิดเฮียหลัง site แล้วทั้งที่กูยืน site อยู่ โอ้โคตรเยี่ยมเลยระบบ spawn ปืนแม่งโคตรแรงเลย MG ยิงมันอะ What also โดนนะ <laughs> บาย โอ้เป้าเล็กนิดเดียวเองใครยิงก็ยิงเถอะกูไปละเฮ้ยไม่มีใครยึด point เลยเว้ยเฮ้ยฝั่งกู
All stations, you are clear to engage.
คุณดูคุยพีผมนะเว้ย <laughs> กูไม่เคยได้ใช้เลยดูดิ4 6 26 29 5 4 16 22กูใช้ได้ยังแบบว่าภาคหน้าเลยอะจริงๆนะแล้วยังเชื่อมอยู่อะ กระสุน เอ้ชิคเก้น อ้าว ทำบาปไม่ได้เหรอภาคเนี้ย Ghost Online What?
ตอนนี้เหลือยูเครอยู่2อย่าง2ชิ้น2อันก็คือ Point Blank สุดน่ารำคาญเหลืออีกนิดเดียวเท่านั้น กับยิงจากข้างหลังโคตรน่ารำคาญเหมือนกันนะครับผมก็จะครบละ โอเคแล้วเกมเขาอัปเดตนี่มาเว้ย shipment แล้วก็คูณ XP นะกว่านี้คลิปนี้จะลงก็น่าไอ้คูณ XP นี่น่าจะหมดไปก่อนนะครับผม ก็ตอนนี้ก็วัยรุ่นทั้งหลายจ๋าอย่าลืมมาไต่กันนะจ๊ะมันให้ทั้ง3อย่างเลยนะ XP โอเคแม่งนับ Point Blank แล้ว สวย Point Blank โอ้ เฮ้ยไม่โดนตัวทั้งตัวเลย Point Blank ขอบคุณมากไอ้เหี้ย Point Blank บอกว่าไม่รู้ เฮ้ย Point Blank สองเกล แล้วดูมันเกิดดิไอ้สัตว์ เว้ย โทฟี่มึงใช้ไม่ได้แล้วพวกมึงอะ Point Blank thank you โอเคเสร็จแล้ว เหลือ3ตัวด้วยไม่ตายอีก ไม่กี่ครั้งแล้วนะผม เป็น quest ที่โคตรน่าเบื่อนะยิงจะไอ้ Point Blank เนี่ยไอ้เหี้ย30ตัวโอ้โหไอ้บ้าเอ้ย หนึ่ง ยกเว้น map เนี้ย สอง ตัวเดียว สาม หนึ่ง สอง ไหนวะ สาม สอง ammo fuck สาม
Enemy UAV active.
ผมไม่ได้เอากระสุนสำรองมาดิเวียนะ ผมไม่มีกระสุนสำรอง What the fuck หนึ่ง สอง สาม สุดแม่งหมดโคตรไวอ่ะ หนึ่ง สอง กระสุนมึงหมดไวเกิน อีกตัวเดียว ไปยังไงวะเนี่ย สามขอบคุณ หนึ่ง สอง สาม สอง สาม ฟากไอ้เหี้ยมาได้ไงวะ โอ้ยปลดแล้ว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 
Yeah.